สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียน metaverse นะคะ ของโรงเรียน Darunsikkhalai ค่ะ ซึ่งในห้องนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้เอามาลองใช้นะคะ จะขอแนะนำพาทัวร์ดังนี้ค่ะ ห้องแรกนะคะเป็นห้อง Space for Idea นะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับนิทรรศการไอเดีย Inspiration ภาพต่างๆนะคะ ที่ให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาช้อปปิ้งไอเดียหรือเรียนรู้ข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็จะแปะข้อมูลไว้ให้ รวมทั้งเป็นรูปภาพของเด็กๆนะคะ ที่เคยเข้ามาทำงานที่ห้อง Fab Learn Lab ด้วยนะคะ ไว้ให้เขาได้คิดถึงบรรยากาศการกลับมาที่โรงเรียนค่ะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องสำหรับ consult นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อห้องของครูโมเองนะคะ วิลา consult ค่ะ จะเป็นห้องที่ไว้พูดคุยปรึกษางานนะคะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเข้ามาเต็มเลยค่ะทุกๆคน ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีวิวสวยมากๆเลยนะคะ อย่างกับอยู่ยอดดอยเลยค่ะ อุดมไปด้วยป่าไม้รอบทิศทางเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการพูดคุยงานนะคะ เราสามารถหยิบกาแฟขึ้นมาดื่มได้นะคะ ในระหว่างการพูดคุยงานก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะกาแฟนะคะ รวมทั้งเราสามารถดึงเอกสารนะคะ ดึงชีตไฟล์งานนะคะ ที่เราต้องการคุยกับเด็กเนี่ยออกมาพูดคุยกับเด็กๆได้เลย ใครที่กลัวไฟล์งานเล็กนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสามารถขยายใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ปรับแกน x y z ต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมีไฟล์งานหรือชีตเอกสารนะคะ ไว้พูดคุยกับนักเรียนได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ โรงเรียนใน metaverse นักเรียนยังสามารถแสดงความรู้สึกได้นะคะ มีทั้งกดไลค์ โบกมือ เต้น รวมทั้งการตบมือค่ะ ยังไงก็ขอฝากท่าเต้นของครูและนักเรียนม.3 ด้วยนะคะ พริ้วอย่าบอกใครเชียว แล้วพบกันในโลกเสมือน metaverse ค่ะ